บอกหมดไม่มีกั๊กทำไมต้องมีเลนส์ Tamron 11-20 f2.8 Di3A RXD ติดกล้อง สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเลนส์ Tamron 11-20 f2.8 เลนส์ซูมมุมกว้างตัวใหม่ที่ออกมาสำหรับกล้อง Sony APS-C ตัวเลนส์ตัวนี้นะฮะจะให้องศาการรับภาพที่กว้างมากเหมาะสำหรับการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ถ่ายเมือง รวมไปถึงการถ่ายวิดีโอหรือถ่าย vlog เพราะภาพที่ได้จะเห็นฉากหลังได้เยอะ เรียกได้ว่าเลนส์ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะก็สามารถถ่ายได้หลากหลายเลยทีเดียว ระยะเลนส์ของเขานะฮะจะเทียบเท่ากับเลนส์ 16.5 ถึง 30 มิลลิเมตรบนกล้อง full frame ถ้าจะให้เทียบเลนส์รุ่นนี้กับเลนส์สักตัวนะฮะผมว่าเขามีความใกล้เคียงกับเลนส์ Sony 10-18 f4 นะฮะตัวนี้เขาจะมีดีตรงที่มีค่ารูรับแสงกว้างถึง f2.8 ทำให้เราถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น และในกรณีที่เรา vlog นะฮะเราก็จะได้ฉากหลังที่มีความเบลอมากขึ้นด้วยนะครับ และผมก็จะเอาเลนส์ Tamron 11-20 f2.8 นะครับมาใช้คู่กับกล้อง Sony A6600 นะฮะและเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภาพที่ได้จะเป็นอย่างไรบ้าง ตัว body ของเขานะฮะจะมีความกระทัดรัด compact มากๆ มีน้ำหนักอยู่แค่ 335 กรัมเท่านั้นเอง จะถือถ่าย vlog หรือเอาไปใช้กับ gimbal ก็ทำงานได้สบายๆเลยครับ ฟิลเตอร์เขาใช้ขนาด 67 มิลลิเมตรไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป หาฟิลเตอร์ได้ไม่ยาก ส่วนชิ้นหน้าเลนส์ก็จะมีการเคลือบผิวแบบฟลูออรีนและ BBAR G2 ไว้ลดโอกาสเกิดรอยเปื้อนบนหน้าเลนส์รวมถึงมีซีลป้องกันฝุ่นและละอองน้ำทำให้เลนส์ตัวนี้ทนทานต่อทุกสภาพอากาศเลยนะครับ สำหรับเลนส์ตัวนี้นะฮะ Tamron 11-20 มิลเป็นเลนส์มุมกว้างพิเศษสำหรับเอาไว้ถ่ายวิวดีอยู่แล้ว แต่อีกหนึ่งความพิเศษของเขานะฮะนั่นก็คือสามารถถ่าย close up หรือว่าถ่าย macro นี่แหละ ได้ใกล้มากถึง 15 เซนติเมตรนะฮะนับจากระนาบเซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะถึงหน้าเลนส์เนี่ยถือว่าถ่ายได้ใกล้มากๆนะฮะเป็นอีกหนึ่งความพิเศษสำหรับเลนส์ตัวนี้ คุณสามารถถ่ายแมลงถ่ายวัตถุชิ้นเล็ก ๆ ได้นะครับอย่างที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ นะครับ จะเห็นไหมฮะว่าระนาบหน้าเลนส์นะฮะกับวัตถุเนี่ยใกล้กันมากๆนะฮะ ส่วนในเรื่องของโฟกัสนะครับต้องบอกว่าเลนส์รุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ส่วนตัวผมมองว่าโฟกัสเร็วมากนะฮะและแม้ถ่ายในพื้นที่แสงน้อยก็ยังโฟกัสเร็วอยู่ ไม่ได้มีอาการวืดวาดหรือช้าเลย ซึ่งโฟกัสตัวนี้ทำได้ดีทั้งภาพนิ่ง และงานวิดีโอเหมาะสำหรับสาย vlog เลยครับและเวลาที่เขาทำงานอยู่แทบไม่ได้ยินเสียงโฟกัสเลย ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับสายวิดีโอเลยครับ ตัวเลนส์มีค่ารูรับแสงที่กว้างสุดถึง f2.8 มีกลีบรูรับแสงทั้งหมด 7 กลีบ ซึ่งเราก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอและ bokeh ที่สวยงาม และถ้าใครนะฮะจะเอาเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายย้อนแสงและใช้ f แคบๆ เวลาถ่ายก็จะได้แสงแฉกๆแบบนี้เลยครับ ปกติแล้วเวลาเราถ่ายภาพย้อนแสง ก็จะได้สีค่อนข้างซีด แต่ว่าเลนส์รุ่นนี้ยังให้คุณภาพสีที่สดอยู่ครับ ส่วนอาการ ghost และ flare เนี่ยก็จะมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ ในส่วนของเรื่องความคมชัดเลนส์รุ่นนี้ได้ภาพที่มีความคมชัดทั้งในส่วนของกลางภาพและขอบภาพ แม้ว่าเราจะถ่ายโดยใช้รูรับแสงที่กว้างสุดที่ f2.8 ก็ยังได้รายละเอียดที่ดีอยู่และไม่มีขอบม่วงที่ภาพเลยครับ ปัญหาที่คนใช้เลนส์วายส่วนใหญ่ต้องเจอคือ distortion ความบิดเบี้ยวตรงขอบภาพ ตัวเลนส์ตัวนี้เขาแก้จุดนั้นได้ดี ภาพที่ออกมาแทบไม่มีความบิดเบี้ยวของภาพเลยครับ นอกจากนี้นะครับเลนส์รุ่นนี้ยังเป็นเลนส์อีกตัวที่เหมาะสำหรับสาย vlog เพราะเขามีมุมภาพที่กว้างจะเก็บบรรยากาศฉากหลังได้เยอะขึ้น หน้าของเราก็จะไม่เต็มเฟรม ผมถือถ่ายแบบไม่ได้เหยียดสุดแขนก็ยังเห็นบรรยากาศรอบๆอยู่นะครับ อีกอย่างผมมองว่าสาวๆน่าจะชอบคือถ่ายออกมาแล้วหน้าดูเรียว คือพอมาใช้กับกล้อง Sony A6600 แล้วนะครับไม่ได้หนักอะไรมาก vlog ได้สบายๆ
และ vlog นี้นะฮะผมได้ใช้เลนส์ Tamron 11-20 f2.8 นะฮะใช้ใน vlog ครั้งนี้นะครับนะเลนส์ตัวนี้ไม่มีกันสั่นแต่ถ้าใครนะฮะอยากได้กันสั่นที่ดีมากกว่านี้แนะนำว่าให้ใช้ไม้ gimbal นะฮะและที่สำคัญเลนส์เนี่ยเบามากๆนะฮะผมใช้มือเปล่าๆนี่แหละ handheld นะฮะจะเห็นไหมครับว่านิ่งพอสมควรเลยนะครับสำหรับการใช้งานเลนส์รุ่นนี้กับกล้อง Sony นะครับ
สำหรับเลนส์ Tamron 11-20 f2.8 เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับด้วยความสามารถที่หลากหลายเอามาใช้งานถ่าย vlog ก็ได้ ถ่ายภาพนิ่งก็ดี ใครที่กำลังมองหาเลนส์เจ๋งๆ ใช้กับกล้อง Sony APS-C ในราคาไม่เกิน 30,000 บาท ผมมองว่าเลนส์รุ่นนี้ก็เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ลองมาสัมผัสตัวจริง และลองใช้งานดูครับ
สำหรับใครที่ต้องการกล้องเลนส์อุปกรณ์ในการทำไลฟ์แบบครบวงจร และให้คำปรึกษาแบบ private มาพบกับผมได้ที่ BIG Camera Central พระราม 2 และผมจะเลือกกล้องและอุปกรณ์ที่ดีที่สุดให้สำหรับคุณครับ และพบกันที่ BIG Camera กว่า 170 สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube และคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกแห่งการถ่ายภาพ สวัสดีครับ